สวัสดีครับพงวินเดอร์ครับ เอ่ออันนี้ครับผานขุดมันนะครับ ก็ที่ลูกค้าเห็นอยู่ท้ายรถไถนี่ก็เป็นนะครับ ก็เห็นว่ารูปร่างมัน ก็บ่แปลกครับทั่วไปแล้วแต่แล้วแต่พื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เอ่อลูกค้าต้องการนะครับโซนนี้ก็จะเป็นดินค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่าเอ่อลูกค้าเน้นเอาความแข็งแรงแข็งแกร่งเป็นหลักครับ ก็ เอากันว่านี่ที่พงวินประกอบให้นี่ เอากันรถไถนี่หนาร้อยแล้วครับ งัดพื้นนะครับ งัดต่องัด ไปเจอต่อจะยังนี่หนารถยกแล้วครับแล้วกันแล้วครับ ประกันเรื่องข้อ เสา บ่ต้องห่วงครับว่ามันจะหักนะครับ เพราะว่าเอ่อตรงเสานี่คือให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับ เอาเหล็ก แผ่นนะครับ ตัดประกอบนะครับเหล็กสิบมิลตัดประกอบนะครับ เอากันว่าหนาหนาหนารับความแข็งแรงนี่ นี่เนี่ยครับ เอากัน แปดนิ้วครับ เห็นไหมครับ เอาไปแปดนิ้วบักเต็มๆเลยครับ ไอ้ที่ว่ามันเลยมันเลยมาตรงนี้นี่มันเป็นใบมีดนะครับ ใบมีดตรงข้างหน้านี่นะครับ อันนี้เป็นใบมีด เพราะใบมีดเพื่อยังครับ ทุก ทุกไร่ทุกสวนต้องมีหญ้าอยู่แหละครับ เพราะมันแหวกหญ้ามันตัดหญ้าพร้อมครับ ผมเฮ็ดผมเฮ็ดให้ตัดหญ้าให้ได้นํครับ ก็ นะครับ ประกอบออกมานะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ อ่า เห็นบ่ครับหน้าหกนะครับเอียงไปหน้าสี่นะครับ เอาเอากันแข็งๆครับ เนี่ยครับโครงสร้างเอาเต็มที่ครับ ก็ว่ากันเอา อ่า เห็นไหมครับ นี่เป็นสกีให้เรียบร้อยครับ เชื่อมประกอบเชื่อมนะครับเหล็กแผ่นตัดตัดประกอบเชื่อมนี่เป็นเป็นเสานี่ บอกได้เลยว่าครับว่าเอากัน เอากันแข็งๆแรงๆนะครับ เอาดีๆเลยครับ ส่วนคานข้างหน้านี่ก็เป็นคานเอ่อสลับ สไลด์ได้ครับ ปรับหาระยะได้ตาม ความกว้างของเอ่อเฮาที่ว่างต้องการว่าง ว่างระดับ นะครับ ว่างระดับว่าเอา ผานี่อยู่กลางรถหรือเอาไปริมซ้ายริมขวานะครับตัวนี้มันจะอยู่ขึ้นอยู่กับคานตัวนั้นแหละครับ อยู่ที่คือเฮาปรับน็อตสามตัวนะครับเฮาเฮาขันออกแล้วเฮาก็เลื่อนนะครับ เลื่อนตัว ตัวผานี่สไลด์ไปมาได้ครับ ก็ตัวนี้ตั้งไว้ เสมอเสมอให้กลางๆครับกลางรถพอดีนะครับพอจะลูกค้าว่าจะไปใส่ สี่สิบ นะครับ สี่เอ่อตัวนี้จะไปใส่ สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ก็รถที่ร้านนี่เป็นห้าสิบนะครับ ก็โครงสร้างตัวเดียวกันครับ ก็ปรับไปให้ลูกค้าอยู่ในเอ่อครึ่งหนึ่งของ ของตัวรถนะครับว่าถ้าเกิดเพิ่มเติมอย่างไรลูกค้าก็จะไปปรับเอาเองต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความมั่นใจนะครับ มั่นใจถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ ก็ แต่หากลูกค้าสนใจ นะครับจังใดก็โทรมาครับติดต่อสอบถาม ส่วนใบนี่ครับใบ ใบที่ให้ลูกค้าไปเนี่ยมันจะเป็นใบยี่สิบสองนะครับ นะครับ ยี่สิบสองยี่สิบสี่นะครับแต่ยี่แต่ยี่สิบสี่เขาต้องได้แหวกแหวกมุมนี้หน่อยนึงครับตอนนี้เพื่อให้อยู่แล้วครับ เอาแต่ใบยี่ลูกค้าเขาเอาใบยี่สิบสองไม่ต้องแหวกขึ้นไปแต่เอาใบยี่สิบสี่เขาก็แหวก นะครับ ใบมันจะใหญ่กว่านี้ ขึ้นมาอีกฝั่งนี่นิ้วหนึ่งนะครับรอบตัวจะเป็นสองนิ้ว นะครับก็จะมีการแหวกนิดนึง ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับใบยี่สิบสองใบยี่สิบสี่ได้นะครับ ข้างล่างก็จะเฮ็ดลู่ลู่สไลด์นะครับลู่เป็นสองลู่ นะครับ นะครับ อืม เออให้เบิ่งจ้าๆครับให้เบิ่งถึงความแข็งแรงครับ เห็นไหมครับ อ่า ส่วนข้านี่จะเป็นเหล็ก นะครับ ก็ก็ว่ากันหนาๆแหละครับ แผ่นนะครับก็มีแผ่นรับ โครงสร้างนะครับตัวนี้ก็ให้ความแข็งแรงครับ ก็เอากันจ้าๆจบๆครับ แต่หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ โอเคนะครับเนาะขอบคุณครับ